เมื่อวานนี้ก็มีรายงานนะครับหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยพบกับนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูเรื่องที่ทรัมป์ประกาศว่าสหรัฐจะยึดครองกาซาวันนี้เรามีข้อมูลที่อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องนี้มา
ใช่ครับ เพราะว่าข้อเสนอของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ให้ชาวปาเลสไตน์ผู้พลัดถิ่นจากสงคราม ย้ายออกมาจากฉนวนกาซาและสหรัฐเข้าไปพัฒนาพื้นที่ดังกล่าวให้เป็นจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวนั้นกำลังเผชิญกับอุปสรรคมากมายที่รออยู่ข้างหน้านะครับ ชาวปาเลสไตน์และชาติอื่นๆ มองแผนการดังกล่าวของทรัมป์ว่าเป็นการกวาดล้างทางชาติพันธุ์ในความพยายามที่จะขับชาวปาเลสไตน์ออกจากบ้านของพวกเขาหลังจากสงครามระหว่างอิสราเอลและฮามาสดำเนินมาถึง 15 เดือน และได้สร้างความเสียหายให้กับฉนวนกาซาจนไม่สามารถอยู่อาศัยได้อีกต่อไป ข้อเสนอของทรัมป์ยังถูกมองว่าเป็นความพยายามยุติการต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งความเป็นรัฐของปาเลสไตน์ที่ได้รับการสนับสนุนจากนานาประเทศอีกด้วย ชาติอาหรับรวมทั้งอียิปต์และจอร์แดนซึ่งเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับสหรัฐและเป็นมิตรกับอิสราเอลได้ประณามแผนการที่ว่านี้และปฏิเสธคำแนะนำของทรัมป์ที่ให้รับผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์เข้าไปในประเทศ ด้านซาอุดิอาระเบียออกแถลงการณ์ในช่วงข้ามคืนวันพุธปฏิเสธแนวคิดการส่งตัวชาวปาเลสไตน์ไปยังประเทศอื่นๆในตะวันออกกลางและยังยืนกรานที่จะไม่ปรับปรุงความสัมพันธ์กับอิสราเอลหากปราศจากการก่อตั้งรัฐปาเลสไตน์ที่มีดินแดนฉนวนกาซาอยู่ในนั้นด้วย ข้อเสนอของทรัมป์ในค่ำวันอังคารยังเป็นความเสี่ยงในการทำลายข้อตกลงหยุดยิงกาซาและการเดินหน้าปล่อยตัวประกันที่ฮามาสจับตัวไปเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปี 2023 ซึ่งเป็นการโจมตีที่จุดชนวนสงครามกาซาซึ่งทรัมป์อ้างว่าเป็นผู้ผลักดันข้อตกลงนี้ด้วยนะครับ ชาวปาเลสไตน์มองฉนวนกาซาว่าเป็นส่วนของบ้านเกิดและปรารถนาที่จะมีรัฐอิสระในกาซาเวสต์แบงก์และทางออกของเยรูซาเล็มดินแดนที่อิสราเอลเข้ายึดครองในช่วงสงครามตะวันออกกลางเมื่อปี 1967 ริยาด มันซัวร์ทูตปาเลสไตน์ประจำสหประชาชาติแนะว่าหากเป้าหมายของทรัมป์คือการส่งชาวปาเลสไตน์ไปยังสิ่งที่บอกว่าเป็นสถานที่ดีและทำให้มีความสุข พวกเขาควรได้รับกลับไปยังบ้านเกิดของบรรพบุรุษในอิสราเอลครับ ทั้งกลุ่มฮามาสและหน่วยงานบริหารราชการ Palestinian Authority ที่นำโดยประธานาธิบดีมาห์มุด อับบาสได้ออกมาประณามข้อเสนอดังกล่าวของทรัมป์ อียิปต์และจอร์แดนซึ่งสร้างสันติกับอิสราเอลมาหลายทศวรรษได้ออกมาปฏิเสธข้อเสนอให้ย้ายถิ่นฐานชาวปาเลสไตน์มาภายในพื้นที่ชายแดนของตนเพราะทั้งสองชาติกังวลเช่นกันว่าอิสราเอลจะไม่ยอมให้ชาวปาเลสไตน์กลับคืนถิ่นฐานได้อีกต่อไปและกังวลว่าคลื่นผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์จะทำให้เกิดความสั่นคลอนในภูมิภาคตะวันออกกลางอีกครั้งหนึ่ง ด้านทรัมป์แนะว่าประเทศร่ำรวยในตะวันออกกลางควรเป็นฝ่ายจ่ายค่าย้ายถิ่นฐานของชาวปาเลสไตน์แต่นั่นเป็นสิ่งที่ไม่อาจเกิดขึ้นได้ครับซาอุดิอาระเบีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และกาตาร์ออกมาปฏิเสธแผนการย้ายถิ่นของชาวปาเลสไตน์โดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียที่ปัดตกแผนดังกล่าวแทบทันทีเพราะในแถลงการเมื่อเดือนกันยายนปีก่อนจากมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซาลมานระบุว่าซาอุดิอาระเบียจะไม่ปรับปรุงความสัมพันธ์กับอิสราเอลหากปราศจากการก่อตั้งรัฐปาเลสไตน์ที่มีเยรูซาเล็มตะวันออกเป็นเมืองหลวงทรัมป์ดูเหมือนจะใช้มาตรการด้านภาษีการลงโทษทางเศรษฐกิจและการตัดความช่วยเหลือเป็นแรงกดดันพันธมิตรและคู่ศัตรูและพร้อมจะใช้แรงกดดันทางเศรษฐกิจกับประเทศอย่างอียิปต์และจอร์แดนที่พึ่งพาความช่วยเหลือของสหรัฐมานานครับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูแห่งอิสราเอลกล่าวระหว่างการแถลงข่าวกับทรัมป์และยอมรับว่าประหลาดใจกับข้อเสนอของผู้นำสหรัฐแต่ก็มองว่าเป็นความคิดที่นอกกรอบมีความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งที่ว่าข้อเสนอของทรัมป์เป็นการเปิดเกมให้เริ่มการเจรจาต่อรองที่มุ่งเป้าบรรลุข้อตกลงใหญ่ในตะวันออกกลางในท้ายที่สุดของผู้นำสหรัฐครับทั้งนี้จะเริ่มได้เห็นความชัดเจนมากขึ้นหลังจากทรัมป์พบหารือกับกษัตริย์จอร์แดนที่ทำเนียบขาวในสัปดาห์หน้าครับคุณทรงพจน์